ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองคำได้แล้ว ปัจจุบันทองคำคือโลหะมีค่าที่มนุษย์ให้ความสำคัญสูงที่สุด เนื่องจากว่ามันทั้งเสื่อมยากมีความสวยงาม แวววาวน่าดึงดูดใจ มีน้อยแถมหายากที่สุดในโลกอีก และที่สำคัญทองคำเป็นเพียงโลหะไม่กี่ชนิดบนโลกที่ไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้ด้วย ฉะนั้นในรอบหลายพันปีที่ผ่านมามนุษย์เราก็เลยเลือกใช้ทองคำนี่แหละให้กลายเป็นหลักสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกที่เราสามารถจับต้องได้นั่นเองครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ ทั้งหายากทั้งสวยงาม แถมสร้างขึ้นมาเองไม่ได้อีก ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกเลยที่มนุษย์เราจะยึดโลหะชิ้นเนี้ยเป็นหลักทรัพย์ที่มั่นคงที่สุดในโลก แต่ว่าล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าน่าจะมีใครหลายๆคนได้เห็นข่าวกันแล้วใช่ไหมครับว่า เมื่อไม่นานมานี้ได้มีข่าวว่านักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างทองคำขึ้นมาจากตะกั่วได้แล้ว ซึ่งมันเป็นอะไรที่บ้ามากๆ และตรงนี้นี่แหละครับมันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องทำคลิปนี้ขึ้นมาเลย เพราะถ้ามันเป็นตามข่าวจริงเราสามารถสร้างทองคำขึ้นมาได้จริง ๆ แล้วก็ผมไม่อยากจะคิดเลยครับว่ามันจะเกิดผลกระทบอะไรกับทั่วโลกบ้าง เอาเป็นว่าในวันนี้เดี๋ยวผม F Pongpitak นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังกันทั้งหมดเลย ว่าปัจจุบันเราสามารถสร้างทองคำจากตะกั่วได้จริงหรือไม่ และถ้ามันสร้างขึ้นมาได้จริง ๆ มันจะมีผลกระทบอะไรกับทั่วโลก หรือว่าเศรษฐกิจทั้งหมดบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเป็นคนแรกๆด้วยละกันนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปอธิบายเรื่องของหลักการการสร้างทองคำนั้น ผมต้องขอพูดให้ทุกคนฟังคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าทำไมมนุษย์เราถึงเลือกทองคำมาเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากที่สุดทั้งที่มันมีแร่อื่นๆอีกมากมายเลยทั้งเพชรทั้งพลอยหรือว่าเงิน มันก็สวยงามไม่แพ้ทองไม่ใช่หรอ คือต้องบอกงี้ครับว่าเมื่อราวๆประมาณ 7,000 ปีก่อน หรือว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยณเวลานั้นมนุษย์ยุคแรกในอียิปต์เมโสโปเตเมีย และดินแดนโบราณต่างๆ พวกเขาเนี่ยได้ค้นพบโลหะสีเหลืองทองอลามที่แตกต่างจากหินหรือโลหะอื่นๆ อย่างสิ้นเชิงขึ้น โดยความแตกต่างที่ว่านี้มันก็มีตั้งแต่คุณสมบัติที่เปล่งประกายได้ สะท้อนแสงได้ไม่หมองมนไม่เป็นสนิมและอยู่ได้นานตลอดชีวิตเลย ซึ่งมันเป็นโลหะที่แปลกกว่าโลหะชนิดอื่นๆมาก แถมยังหาได้ในธรรมชาติทั้งในรูปแบบของก้อนแล้วก็แผ่นเล็กๆตามแม่น้ำอีกด้วย ฉะนั้นมันเลยทำให้คนโบราณเนี่ยเลือกหยิบทองคำมาใช้เป็นเครื่องประดับตามพิธีกรรมต่างๆ หรือนำมาทำเป็นเครื่องประดับแสดงความมั่นคงส่วนตัวพร้อมกับมาใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งของกษัตริย์ในอดีตนั่นเองครับ แต่ทีนี้เผื่อใครไม่เห็นภาพว่าแบบเอ้าแล้วคนประเภทไหนถึงจะมีทองคำได้มั่งล่ะที่บอกว่าแบบมียศระดับสูงอะไรแบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่ากษัตริย์มีทองคำแน่นอนแต่คนอื่นล่ะเป็นใครบ้าง ถ้าเอาตามข้อมูลที่บอกไว้นะ ก็จะเป็นพวกแบบราชา ฟาโรห์นักบวชและเหล่าชนชั้นนำอะไรแบบนี้คือคนเหล่านี้เขาจะมีทองคำอยู่เยอะ มากๆเลย นอกจากอารยธรรมอียิปต์โบราณที่ใช้ทองคำทำแบบนี้แล้วเนี่ย อารยธรรมอื่นๆก็ทำแบบนี้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งจีน อินเดีย เปอร์เซีย กรีก หรือแม้แต่โรมัน พวกเขาต่างก็ใช้ทองประดับตามร่างกาย และใช้ในการสร้างหรือเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่สำคัญกันทั้งนั้นอีกด้วย แต่ถ้าแบบเอาที่ใช้เยอะสุดๆ และเห็นภาพกันบ่อยสุดๆเลยเนี่ย ยังไงเราก็ต้องนึกถึงอียิปต์โบราณอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะจากที่ผมรู้มาก็คือ ชาวอียิปต์โบราณเขาจะมีความเชื่อว่าทองคำเนี่ยจะเข้ากับพระเจ้าและความเป็นอมตะ นั่นเลยทำให้พวกเขาเนี่ยมักจะนำทองคำมาใช้ตกแต่งฝาโลงศพฟาโรห์ต่างๆ จนเป็นเมืองในประวัติศาสตร์ที่ใช้ทองคำเยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าพอเวลาผ่านไปจนถึงช่วงยุคกลางแล้วเนี่ยทองคำก็ได้ถูกเปลี่ยนบทบาท หรือว่าเรียกว่าถูกเพิ่มบทบาทก็ได้นะเอาเป็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นละกัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้ทองเนี่ยถูกตีมูลค่าไปอีกแบบหนึ่งด้วย โดยเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงที่ว่านั้นมันก็คือเหตุการณ์การเกิดของเงินกระดาษนั่นเองครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีเงินธนบัตรเหมือนในยุคปัจจุบัน ฉะนั้นเวลาการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนสิ่งของต่างๆกันเนี่ยพวกเขาจะต้องใช้ทองหรือสิ่งที่สามารถตีมูลค่าได้ในการแลกเปลี่ยนเท่านั้น ซึ่งในเวลานั้นมันไม่มีอะไรที่มีมูลค่าเลยนอกจากทอง หรือเอาแบบปลาแลกเนื้อฟืนแลกถ่านอะไรแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆมันก็แลกได้ แต่พอวันเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าอ่ะบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มค่ากับที่เขาทำมาเลยกับสิ่งที่เขาแลกมาอะไรแบบนี้และจะให้ถือทองคำทั่วๆไปแลกกับข้าวของหรือการซื้อขายบางอย่างเนี่ยคือมันก็ไม่สามารถ fix ได้ด้วยว่าทองคำเท่านี้แลกปลาได้ครึ่งตัวนะอะไรแบบนั้นอ่ะและนั่นก็เลยกลายเป็นปัญหาจนทำให้มนุษย์เนี่ยต้องสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนที่มีมูลค่าสะดวกต่อการแลกเปลี่ยนและปลอดภัยกว่าการพกพาทองคำหรือโลหะอื่นๆและสิ่งนั้นที่ถูกสร้างขึ้นมานั้น มันก็คือเงินกระดาษหรือธนบัตรนั่นเองครับสำหรับเงินกระดาษเนี่ยเราก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเนาะเพราะเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่ามาใช้งานยังไงมีมูลค่ายังไง แต่ตรงเนี้ยหลายหลายคนก็คงจะงงใช่ไหมแล้วธนบัตรมันเกี่ยวยังไงกับทองคำเลยครับคือตรงเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันจะแอบซับซ้อนนิดนึงนะแต่ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือหากประเทศไหนที่ถือทองคำเยอะๆก็จะสามารถผลิตธนบัตรออกมาได้เป็น feel ประมาณว่าแบบเอาทองคำเป็นหลักค้ำประกันในการผลิตธนบัตรฉะนั้นเอาง่ายๆเลยประเทศไหนมีทองคำเยอะก็มีตังค์เยอะนั่นแหละครับเข้าใจง่ายสุดแล้ว <laughs> อ่ะทีนี้กลับเข้ามาสู่เรื่องของเรากันต่อตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่าทองคำเนี่ยคือโลหะที่มนุษย์เราอะตีค่าว่ามันมีมูลค่าสูงสุดและทองคำก็จะเป็นหลักประกันในด้านการเงินของแต่ละประเทศด้วยเนื่องจากว่ามันหายากมันมีน้อยและสร้างขึ้นมาเองไม่ได้แต่ทีเนี้ยล่าสุดที่ผ่านมามันดันมีข่าวที่นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างทองคำจากตะกั่วขึ้นมาได้ตรงนี้แหละครับมันเลยทำให้ผมตั้งข้อสงสัยขึ้นมาหลายอย่าง มากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจโลกบ้างล่ะทองคำยังมีมูลค่าอยู่ไหมหรือที่บอกว่าการสร้างทองคำจากตะกั่วได้จริงเนี่ยมันทำยังไงกันแน่ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลแล้วก็ research ข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไล่เรียงเป็น step step ให้ฟังไปเลยแล้วกันนะครับโดยเริ่มจากการที่ว่าหากทองคำถูกผลิตขึ้นมาโลกเราจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะคือเอาจริงๆตรงเนี้ยแทบไม่ต้องคิดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยที่ทองมันมีค่าและถูกตีตาว่าเป็นโลหะที่มีมูลค่าสูงสุดมันก็มีปัจจัยอยู่ไม่กี่อย่างหายากไม่เสื่อมสภาพแปรรูปง่ายไม่เสียคุณสมบัติและสร้างขึ้นมาเองไม่ได้แต่ถ้าสมมติทองคำมันถูกสร้างขึ้นมาได้จริงๆสำหรับความคิดผมนะผมคิดว่าราคาทองน่าจะตกมาพอสมควรเลยเพราะโลหะชิ้นนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก่อนที่จะมีข่าวทองคำถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยคือมันสร้างไม่ได้ไงแต่ตอนนี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้แล้วฉะนั้นราคาทองต้องตกอย่างแน่นอนแต่สำหรับความคิดผมมันก็คงจะตกไม่เยอะเป็น feel แบบเพชรอะไรอย่างเงี้ยที่สมัยก่อนเพชรแม่งแพงจะจัดแต่พอเราสามารถสังเคราะห์เพชรขึ้นมาได้ราคามันก็ลงมาระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากเพราะของแท้กับของสังเคราะห์มันค่อนข้างต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติทองที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันแบบเหมือนกับทองแท้ๆเป๊ะๆเลยเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังเลยครับว่าตามข่าวที่เขาเขียนไว้ว่าแบบเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองอะทำได้จริงไหมมันเปลี่ยนได้จริงหรือเปล่าถ้าเอาจากสิ่งที่ผมไปศึกษามานะคำตอบคือ เปลี่ยนได้ครับ แต่ผมคงไม่ลงรายละเอียดลึกมากขนาดนั้นเพราะมันเป็นกระบวนการทางฟิสิกส์เอาเป็นว่าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยละกันคือการสร้างทองคำจากตะกั่วเนี่ยมันจะต้องใช้กระบวนการที่เรียกว่า Nuclear Transmutation ซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในอะตอมของตะกั่วผ่านการยิงอนุภาคพลังงานสูงจากเครื่องเร่งอนุภาคเข้าไปชนกับนิวเคลียสของตะกั่วจนจำนวนโปรตอนและนิวตรอนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจนตรงกับโครงสร้างของทองคำสุดท้ายผลที่ออกมาก็คือตะกั่วก็จะเปลี่ยนเป็นทองคำไปในที่สุดนั่นเองครับโอ้โหฟังเหมือนง่ายใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงมันยากมากๆเลยครับเพราะกระบวนการนี้เนี่ยแม่งใช้ต้นทุนที่สูงมากๆเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะต้องมีทุนประมาณ100ถึง 1,000 ล้านบาทเลยส่วนทองคำที่ถูกผลิตออกมาได้หรือทองคำที่เปลี่ยนจากตะกั่วมาเนี่ยโดยใช้ต้นทุน100ถึง 1,000 ล้านนะเขาบอกว่ามันออกมาเพียงแค่ประมาณ29 พิโคกรัมหรือ 0.0000000000029 กรัมและทองคำ29 พิโคกรัมนี้จะมีมูลค่าเพียงแค่ไม่ถึง1 บาทเลยด้วยซ้ำ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรไม่คุ้มเลยว่ะแต่ว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ยก็ใช่ว่าจะสูญเปล่าไปนะเพราะถ้าเราไม่มองเรื่องจำนวนเงินที่ลงทุนไปแต่เรามามองด้านการประสบความสำเร็จแทนต้องบอกเลยครับว่านี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างทองคำจากตะกั่วหรือว่าปรอทได้เลยนะซึ่งผมมองว่าเป็นคลื่นลูกแรกลูกใหญ่เลยแหละและในอนาคตอีกไม่กี่ร้อยปีหรือหลัก10 ปีข้างหน้าก็มีสิทธิ์สูงเลยว่าเทคโนโลยีของเราอาจจะพัฒนาไปไกลจนต้นทุนการผลิตมันน้อยลงและสามารถผลิตทองได้มากขึ้นและถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆโอ้โห ผมบอกเลยว่ากระทบเศรษฐกิจทั่วโลกแน่นอน เพราะเคสนี้เนี่ยไม่ได้เหมือนเพชรสังเคราะห์นะครับ แต่นี่คือการเปลี่ยนอนุภาคให้เหมือนกับทอง เพราะฉะนั้นยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยครับว่านี่คือการเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองคำจริง ๆ นั่นเองครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตครับว่ามนุษย์เราจะสามารถทำแบบที่ว่าได้จริง ๆ หรือเปล่า แต่สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมเชื่อว่าทำได้ครับ แต่ ก็น่าจะนานพอสมควรเลยฮะ แล้วก็ผมว่ามันจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างเข้ามาแทรกกลางหรือว่ามาทำให้กระบวนการสร้างทองตรงนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้แน่ๆ ลองคิดเล่นๆดูนะ ถ้าทองแม่งสร้างขึ้นมาได้อะคนที่ถือทองอยู่เขาจะเป็นยังไงอะเพราะฉะนั้นผมมองว่าสร้างได้ครับ แต่ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาแน่นอนครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการเปลี่ยนตะกั่วเป็นทองคำหรือการสร้างทองคำขึ้นมาจากตะกั่วที่ผมรวบรวมและสรุปมาให้คุณผู้ชมฟังทั้งหมดในวันนี้นั่นเองครับ โอ้โห บอกเลยว่าค่อนข้างดุเดือดจริงๆนะ และผมอยากรู้เลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คิดว่าถ้าทองคำมันสามารถสร้างขึ้นมาได้จริงๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกเราบ้าง และถ้าเกิดสมมติกระบวนการนี้มันสามารถทำขึ้นมาสำเร็จได้ในอนาคต สามารถสร้างทองคำเป็นก้อนๆขึ้นมาจากตะกั่วได้จริงๆ เพื่อนๆคิดว่าทองคำจะยังมีมูลค่าอยู่ไหมเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนกับผมหน่อยแล้วกันนะครับและในวันนี้เกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยถ้าเกิดรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเป็นคนแรกๆและเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ